ชุดชนเผ่าพื้นเมืองสวยงามตระการตา อาหารหลากหลายเมนู ดนตรีที่ไพเราะ และเรื่องราวของชนเผ่าพื้นเมืองปกาเกยอ นี่คือบรรยากาศของเทศกาล The Rotate Festival คือฉื่ยเทศกาลหมุนเวียนชีวิตชนเผ่าพื้นเมือง
หลายคนอาจเคยได้ยินหรือได้สัมผัสเรื่องราวเกี่ยวกับไร่หมุนเวียนของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวปกาเกยอ แต่ต้องยอมรับว่ายังมีอีกไม่น้อยที่ไม่รู้จักและเข้าใจผิดคิดว่าเป็นไร่เลื่อนลอยทำลายป่า นี่จึงเป็นที่มาของงาน The Rotate Festival เทศกาลหมุนเวียนชีวิตชนเผ่าพื้นเมือง ซึ่งจัดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีความตั้งใจที่จะเปิดพื้นที่ให้คนในชุมชนกะเหรี่ยงชาวปกาเกยอ ได้มาแสดงศักยภาพต่างๆ รวมไปถึงการดูแลฐานทรัพยากรเพื่อความยั่งยืน ผ่านไร่หมุนเวียน และเป็นการเปิดพื้นที่ให้คนภายนอกได้มาเรียนรู้การอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายทางวัฒนธรรม
เช่นการย้อมสีผ้า การทำอาหารจากวัตถุดิบชุมชน การแสดงดนตรี การแสดงผลงานของเหล่าครีเอเตอร์ชาวปกาเกยอ และอื่นๆอีกมากมาย ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาเรียนรู้ และทำความเข้าใจวิถีชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองกันค่ะ
ใช้คำว่าไร่หมุนเวียนจริงๆแล้วคำนี้มาจากคำว่าคือฉี่คือก็คือปีที่ทำกินฉี่ก็คือปล่อยให้ฟื้นตัวหกเจ็ดปีใช่ไหมเวลาเราเรียกเราไม่ใช้คำว่าคืออย่างเดียวหรือฉี่เราเรียกคือฉี่หมายถึงการหมุนเวียนจากการทำและปล่อยให้ฟื้นตัวก็คือไร่หลับนั่นเองนะก็อย่างที่พูดก็คือระบบนี้ เป็นวิถีของคนกะเหรี่ยง นะปริยอโพลงอะไรต่ออะไรทุกกลุ่ม เป้าหมายหลักก็คือเพื่ออยู่เพื่อกินเป็นหลักนะ เพื่อบริโภค แต่ว่า นอกจากผลผลิตที่มากๆแล้วก็จะมีการขายตีรายได้ด้วยก็มือกัน
เทศกาล The Rotate Festival เริ่มต้นด้วยการผูกข้อมือ ตามประเพณีปีใหม่ของชาวปกาเกยอ และในช่วงเย็นมีการนำผลิตภัณฑ์ชุมชน มาแสดงและจำหน่าย รวมถึงการเวิร์กช็อปด้วยค่ะ
มาจากกรุงเทพครับพอดีมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วเห็นที่เขาโพสต์ทางในเพจทาง Facebook อะครับ ก็เลยคิดว่าเอองานน่าสนใจก็เลยแวะเข้ามาเพราะว่ามาเที่ยวเชียงใหม่ก็จะชอบไปตามดอยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสได้เจอกับ พี่น้องชนเผ่าแล้วเห็นว่ามีงานอยู่ในในตัวเชียงใหม่ก็เลย ก็เลยแวะมาเยี่ยมชมดูเนี่ยครับ
จริงๆเราจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ครับของคนกะเหรี่ยงแล้วก็มีชุมชนมารวมกันถึง ยี่สิบห้า ชุมชน ซึ่งกลายเป็นว่าเขาได้มาเจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ด้วยกันรวมมาถึงเจอเพื่อนๆ ที่อยู่ในเมืองด้วยครับทำให้เกิดเป็น community เกิดเป็นการเหมือนงานรวมญาติเลยนะครับ แล้วก็ทุกคนสนุกในการที่มาเจอกันแล้วมาทำกิจกรรมต่างๆ ในงานครับผม
ผู้เข้าชมและชาวชนเผ่าพื้นเมือง มีความสุขกันทั่วหน้ากับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินกะเหรี่ยง และศิลปินอื่นๆอีกมากมาย ที่เล่นด้วยเครื่องดนตรีเตนากูของชาวปกาเกยอ เพื่อสื่อสารไร่หมุนเวียน อัตลักษณ์และวิถีชนเผ่าพื้นเมือง
The Rotate ก็จะเป็นพื้นที่ครับ ให้พื้นที่ให้คนในชุมชนสามารถทำงานด้วยกันได้ สุดท้ายแล้วการที่มี The Rotate แล้วก็เราทำตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ให้เป็นฮับให้กับชุมชนสามารถที่จะสร้าง creativity สร้างความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ให้มันเกิดขึ้นได้ครับในการสื่อสารเรื่องราวของตัวเองครับ
นอกจากทำให้เราได้เห็นศักยภาพบนต้นทุนทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าต่อกลุ่มชาติพันธุ์ชาวปกาเกยอ นี่ยังถือเป็นอีกก้าวสำคัญ ในการสร้างพื้นที่ส่งเสริมนักสื่อสารชุมชน ให้ได้แสดงศักยภาพผ่านช่องทาง The Rotate เพื่อสร้างความเข้าใจ และสร้างการเรียนรู้การอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายทางวัฒนธรรม